จัดไปพี่น้อง นี่เด้อ เบิ่งเอา เบิ่งเอาเด้อพี่น้อง เบิ่งเอา ก่อนสินั่นก็ฝากแชร์เป็นกำลังใจให้เพื่อนๆด้วยเด้อ ฝากแชร์ให้เพื่อนๆด้วย เพื่อนๆเพิ่นสิได้เห็นเนาะ พี่น้องคะ จัดไปเด้อ 16 กันยายน 67 นะคะ แชร์ให้เพื่อนๆด้วยนะ เพื่อนๆ FC เพราะว่าเพื่อนๆผู้เพิ่นบ่เห็น เพิ่นก็บ่เห็นเนาะค่ะเนาะ เพื่อนๆก็แชร์ไปให้เพื่อนๆด้วย อย่าเก็บไว้คนเดียว แต่แอดก็ยังบ่เก็บไว้ผู้เดียวเนาะ พิจารณาเอาค่ะ เป็นแค่แนวทางเด้อ แบ่งปันค่ะ แอดแบ่งปัน เพื่อนๆก็ต้องแบ่งปันให้เพื่อนๆต่อไปด้วยนะคะ อย่าเก็บไว้ผู้เดียวเนาะ เผื่อหวยออกมาถืกรางวัลที่ 1 จะเสียดายเด้พี่น้อง เบิ่งเอาเด้อ เบิ่งเอาค่ะ เบิ่งเอา ทุกคนเบิ่งเอาค่ะ เพื่อนๆและ FC นะคะ 16 กันยายน 67 วิ่ง 9 วิ่ง 0 วิ่ง 3 9 อะไร พี่น้องชอบ 9 อีหยัง ชอบ 0 อะไร ชอบ 3 อะไร ก็จัดค่ะพี่น้อง เน้นๆ 905 จัดหนักๆเด้อ รอง 605 นะคะ พี่น้องเบิ่งเอาเด้อค่ะ เบิ่งเอา เบิ่งเอาแล้วก็แชร์ให้หมู่นำเนาะ เพื่อนๆจะบ่ได้มากดรอนะคะ เพื่อนๆจะได้เห็น จัดไปสองตัว 05 05 95 03 นะคะ เพื่อนๆ บ่หนีจาก 9 ดอก บ่มีจาก 0 ดอกพี่น้อง ตัวนี้แอดเพิ่มเข้ามานี่ 3 นี่ก็คือแอดมักเด้อ จัดไปค่ะ เพื่อนๆชอบ 0 หยัง ชอบ 9 หยัง ชอบ 3 หยัง ฝากแชร์ให้เพื่อนๆ เป็นกำลังใจให้แอดนำ แอดจะได้หาแนวทางมาลงให้อีกเด้อพี่น้องเด้อ